ก็พักก็พัก
สวัสดีรอบดึก
สวัสดีครับพี่น้องเบาเฝ้าครับเฝ้ากินเฝ้าแล้วครับ
บ้ายังก่อน
เบาเฝ้า เป็นเบาเท้าเขาเบาเฝ้า
ผมพี่น้องเอ้ย
ที่เพิ่นถือเขาบองสิบล้านอีกบ่
อืม
นอนอยู่ นอนอยู่กับอันไหนเจียวขม
นี่
เอาคือว่ามีผักหอมผักหยัง
อืมก็ได้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
กูดับกล้วย
เอาเอาคำ
เหลือ
กล้วยตัวมันเสียบ
มันหึ่นเหรอ
ถามอีเบียวกล้วยเสียบกล้วยกับกล้วยไหนเสียบ
แต่บอกกล้วยเนี่ยกล้วย
เหนียวกล้วย โอ้ยหอมดังหอมเนื้อแม่ป้า กูดังประสาทแม่
แล้วไปใส่มาที่ยุงเขา
มาให้กู
อือโอ้ยอยากอายเลยสิ
อยากอายคนเหรอ
นี่นี่นี่
ก็ได้กับขวาแล้วใช่
มันอันนั้นปวดแล้วใส่น้ำปลาอะไรมันไม่ได้คุย
ไม่กล้ากินครับ
ดีสิ
โอ้ยเสีย
ลองสิลอง
มันบ่ขม
เอาอีกจัง
กินอยู่ไม่ไม่ฉันกินดิบอยู่แต่หมายถึงว่า
อันนี้เห็นเข้มได้
ไม่กิน
ฮะ
เดี๋ยวบ่เข้มที่ของพ่อน
เดี๋ยวนี่บ่
นี่นี่มีอันตัวนี้ อันนี้มันเข้ม
มันบ่ขมมันบ่จวดบ่จาด
ไม่เข้มไหม
เพิ่นนัดซุ่มไปซ้อมใส่ดนตรีไปโหลดซุ่มใดลอง
อื้ออย่างพี่น้องมากินนะพี่น้องอื้อ
นี่ละมองสิได้
กินแม่มันตัวนี้ดอกกูศูนย์
เออรู้สามสี่ให้พี่น้องเวิ้ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี่โดน
ใครมันออกเขามันหยังบ่เดียว
เนี่ยเอามาสิเปิดให้ไหม
อย่าออกนะ
โอ้หมองมันเสียบเนี่ย
เนาะอีหลีแหละ
โอ้ยมันหยา
บ่สุดอีกล่ะ แล้วไปเซมา
เอาปาดออกกูก็บ่มีแขวเนาะสู
ไอ้ฉันเชื่อ
ถ้าหอมฉันได้เดี๋ยวเนี้
กล้องกล้อง
เอาใส่อีกใส่หมดเลย
เดี๋ยวเราข้างหน้าจากอันเนี้ย
เอี่ยง
โอ้ยเบียวในฤดูเทลงหมดเลย
บ่คมดิ
บ่
ป้าไส้แท้กินซอยจุ๊พี่น้อง
พี่น้องต้องบีบีบีทั้งนั้นเออ
อันนี้คือ
เกมมามาจากเบรกเอาเต็มแก้วด้วยแก้วเดียวกินก้อน
กินช่วยเห็นที่ใส่แก้ว
อืมรีบแบบ
กินก้อนเทียนนั่นกินน้ำปลาก่อน
นั่นกูว่าละตัว
สูเขาถือข้วยเถ่าหัวเถ่า
เท่า
เนี่ย
กินน้ำปลาก่อนพี่น้องโอ้ย
งัวบ่ได้เถ่ามึงน่ะเถ่า
ดมมากันนะ
หัวเถ่าสูมันหยา
น้ำปลาตายหยังมันคือ
ใช่ใช่ใช่
ปลามัน
น้ำปลาตายหยัง
น้ำตาน้ำปลาตาบามัน
ก็อีห่าเอ้ยอีบ่มักไงร่างพักนี่อันหักเป็นเงา
มันพอมีมีดมาแล้วมันคนจะมีคำบอกแบบนี้คิดดู
อันเบียวเบียวเบียว
เล็บอีกเอาต้นหล่อน
คัตเตอร์
ฉันคนมันสีว่าน่ะดอก
ก็เติมไม่บอก
คันคนมันจีว่าเฮ็ดดีไปเลย
คัตเตอร์อยู่แน่นนะคัตเตอร์ไม่ล่ะซื้อมานี่
ก็เตยไง
เพราะมันคัตเตอร์โควิดดิ
มันก็เตยบ่ครับ
ใช่ใหญ่น้ำเนื้อล่ะ
โอ้ย
ไม่ได้กินต้นทีโดนนี่จะเกี่ยวเข่าตีเข่า หากพ่อเมื่อเอาหาก
พี่น้องเอ้ย
เอาไปใส่รถ
มันมันอย่างจะอีนี่
มันมือพี่หลอก
เดี๋ยวกินเป็นว่าเบียว ไม่เป็นนั่งแบบอะไรนะ
อีหยัง
กิน
ก็กินจนนะว่ากินจังไหน
ครับพี่น้องครับเบาเฝ้าครับวันนี้เฝ้ากินเฝ้าเลี้ยวครับ
เบ้าเหินนะจังเลยเนาะยัด
งัด
ได้เบิ่งอ่ะ
เนี่ยอันนี้ถุงนี่กินสองคำ
พอกันเลี้ยวครับก็เบาเฝ้าด้วยพี่น้องเด้อ
เอาให้ให้กินตาม
เอาซอยมาเท่านี้ เราซอยแล้ว
ซอยซอย
บ่ยังบ่ขมอยู่
บ่ายก็
โอ้
เฮ็ดงานมาเฮ็ด
เอาเฮ็ดอยู่นี่
โอ้ยเขาขวบกูอืดแล้วแฮมเอ้ย
มันเป็นเจียงเด้งแก้วแก้วเปียวน้องเฮ็ด
เกี่ยวสูงยังว่าไก่ข่อย
บอกเจ้าว่าเจ้าสมแก้ว
นั่นละน้องต้มจะมาต้องกินปลาอะไรเงี้ยตายหมด
เจ้าบาทเนี่ย
เบาเฝ้าครับ
เฝ้าหยังก็ได้
เฝ้ากินเฝ้าได้ไหม
ป้อนนั่งเหยียกเหนียวก็ได้พี่น้อง
เอามือตัวอย่างไป
ไม่กินไม่กิน
เหนียวกินบ่ได้ตดจ้าเหนียวบ่กิน
เอามือคือซอยหมูซอยจุ
นอกจากคือมื้อฟิวขาด กินได้
คืออย่างมันขึ้นแต่กูกินได้เลยมันขึ้นน่ะ
มื้อขึ้นกินได้
บิวข้างหมอน้ำห้อนแล้วก็มันล้วน
บ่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 ไม่ได้อยากกินไปนั่น
มื้อขึ้นกินได้แต่ว่า
กินแม่ได้บ่ล่ะ โอ้ทรงอยากเนาะ
โอ้กระจับเปียง
บ่จับ
ประเด็นคือประเด็นคือประเด็นใส่ถุง
ผู้ชายก็ไปใส่ถุงมือ
เป็นยังบ่ล่ะเราใต้น่ะ
เว้าคักบ่เนี่ย
คนใต้กินเป็นมั้ยเอา
YouTube กูเลยสิถือบอก
มือเลยฮะ
มันมันกินแดง
กระดูกก็
ปานได้เลยมันคือได้เขาเส้นมันคือ
กินแดงไปเลย
มาพี่ก่อน
นะ
เนี่ยเอามาพี่ละจังปาด
เออ
ปาดพี่ก่อน
โอ้ย
เออ
ไม่ได้กิน
ปานเอาไว้เป็นพ่อค้า
พ่อข้า
นี่เบิ่งเดี๋ยวก่อนปาดอันนี้ก่อน
ใครยัง
ความหมายคือปลาร้านี่ล่ะ ตอนบาง
โอ้ยหมอย
แม่ว่ะ
หมอยงัว
เห็ดเนี่ยขั้นได้บาท
เอาบ่
บาทขุดศูนย์หาพอ
ซาซิมิ
แต่ค่าแขกกว่าค่าดอก
เอา
ผมไม่ได้จัดฟัน
โอ้ย
เสียใจได้ฉันว่าไม่หมอย
เอา
ฉัน
มีโดน
เนี่ย
ฉันโกนออกแล้วเดี๋ยวนั่นโดนให้เด็กก่อน
เล่มเอาโกนบ่ได้มันขั้นเนี่ยมันโปงต่อสอง
เร็ว
โปงต่อสองขั้นแห้งดูว่าขั้นน้ำมันนั่นกูเคยโกนแล้วคือเด็กหน่อยนู้น
โกนให้ยังโกนให้ยัง
กูลองเบิ่งว่ามันบ่มีมันสิเป็นจังไดจะตะหักบ่
ก็เนี่ย
แล้ว
มันก็ตะหักอยู่คุณลุงเป็นตะเบิ่งอยู่แต่ว่า
ครับมันมันตำมันเด้า
มันค่ายเจ้าของหั่นแหละมันยาม
สมมติเล่นงานไงในคลิปกูนี่
ยังอ้อย
มารู้เลย
ต่อสองก็อ้อย
ที่สุด
นี่ซอยจุตรงตอนซำนี่บักกีม
สันนอก
ว่ามันซาซูมิ
แมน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 
สันนอกมันเป็นสันใน
ไม่เมียว
สันในจะปล่อยคน
ตับเสียบสุดแต่ว่าบ่มีผักกินอยู่
อันอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ดูก่อนมันของคำใหญ่ๆเนี่ยมันยังเสียบ
เอามือข้ามตาเดียก
เออเดี๋ยวอ๋ออันนี้บ่เอา
เอาเลย
มันบ่ได้อู้ไอ้ครับมันอู้
คือใครทำแท้
ท่านอู้นี่เอาเนี่ยนอน
เออว่ะ
เลือดว่าเอาเนื้อหมูมากูกินคักคัก
ว่าเหรอ
น้ำมูน้ำมู
คนเนาะ
หัวเข่าเนี่ยไม่หยาบหยาบอีอ่ะ
ง่วงไม่ได้เท่า มึงน่ะเท่า
ไม่เดียวว่ะ
มันสิค้าเขียววองแล้วกินข้าวเองนอน
ใจว่าจูงเขาเป็นตัวนะ
เป็นไงก็ว่าเป็นไงก็ว่า
ตีเขาคางคางพันคางนี่ว่าจูงเขาเป็นตัว
อันนี้อันนี้เมื่อกวางเมื่อกวางคนดังนี่
คนดัง คนดังเนาะ
เขาดังอีหลีเขาดังอีหลีเขาดังในโลกโซเชียลด้วยนี่
รักนะกินเนาะ
อีนึงกินง้อเขียวหรอ มาเขียว
ง่วงเดี๋ยว เดี๋ยวมาเดี๋ยว
นี่ไงจะมาเกี่ยว
เป็นไง
เบียวเอ้ย
แม่กู
คันจะกินยากปะนั่นสิกินให้หยัง มันล้างได้มื้อนั่นน่ะ
ยักษ์แล้วมันบ่สุด
ยังไงนะแม่ท่านมาช่วย
นะแต่แต่เออกูบอกปากมันจะน่ะเป็นของปากไง
วองกันเนาะเบิ่งเนี่ย
มาแม่
อีเหลือหลาดอยู่
อ้าปากว่าอะไรเดี๋ยวนี้
อันนี้เป็นใช่อันนั้นมา
อืมก็ไปใส่บักแนว
บ่ได้พูดใส่น้ำปลาที่แรก
พอแล้ว
บ่บ่เฮ็ดให้เจ้าของมึงนี่
เอ้าข่อยว่าสิกินผู้เดียวเออมันไม่ไม่มันคงมันกินน้ำข่อย
มักอันมักเผ็ดคือบ่เผ็ดว่ะมักแก้วมัน
อ๋อ
น้ำปลาแล้ว
มันนี่มันนี่มันดู
มันบ่เผ็ดเอาใส่อีกนะ
เขาก็ว่าอยู่ พ่ออ่อน
มันต้องสั่นครับ
มันให้มันคนๆด้วยก่อน
เนี่ย
อืม
นี่แหละแม่ละกัน
เลือดเอาไปเห็นน้ำตกได้ป่ะเนี่ย
โอ้ยก้อยเหรอเอาร้อยเดียดซิมันแซ่บ
คนเนี่ยบ่จุโดด
บ่มันบ่มีเขากินคือของมันกิน
แม่นแต่ไม่เขาดิ
เดือด
นี่เด้พอครัวโจเฮ็ดดีแท้
ไหวลอยแล้วกันเนี่ย
อื้อหือกินแบบบ้านๆครับบ่แม่นบ้านๆบ่มีหยังน่ะ
บ่บ้านเด้นี่แล้วก็บ่ในเมือง
กินแบบของเซาครับ
แม่นแบบซัมมี่
ป้าเกี่ยวมันคำไงเถอะ
แบบซัมมี่ทำกิน
กินอันนี้ลงคลิปซะบ้างเลย
มาพี่น้องมา เอาพี่น้องอื้อ
ภาพพี่เอง
คำตาเดียกพี่น้องมากินได้จะตับหมดแล้วเขียวบ่ดี
เมื่อเนาะ
ของพี่น้องจะสิกินให้เบิ่งบ่บ่ให้เบิ่งดอกมันคำไงเอาคือบ่เอาใส่ลงใส่อ่อนไหม
เอาเอากล่องของข้างไปได้ไหมเนาะ
บ่บ่ให้เบิ่ง
ไม่เขาเพื่อ
บ่
เอานะ
บ่นะบ่เอานะ
โอ้ยบ่เอาพันของกล่อง พวกผมพวกเนี่ยเพชรบ่ปะเนี่ย
โอ้ยไปไป
เพชรตัวพี่ไม่อ่ะ
วันนี้ไม่ในการกว่า
บ่อันนี้ก็บ่เผ็ดแล้ว
หน้าบ้านไอ้เมี่ยนแม่หอมๆเลยบักพริกบ้าน
แซ่บเนาะ
แม่นบักพริกอันบักพริกบ้าน
เอาเรามากินนะไม่อยากอายเราติ
น้ำปลาน้ำปลา
บักพี่
จะว่าได้ทามกิน
บักพี่เสลดเทกับเสียบ
นั่นแหละความรู้สึกกู
เรื่องนี้ต้องถามความรู้สึก
ดิ้นเหล่าดิ้นนางกูนางยุ่นขามกูบ่เคยดิ้นให้กูเลยเกี่ยว
มาต้องกูกินเหล้า
กูก็เลยไหวแล้วให้กูกินน้ำเนี้ยกูเลยวางสิกูไหวเลย
มาดันส้นกูกินเหล้าเจ๊
พี่จะหัวเนาะไอ้เธอจนไหวไอ้กูกินแล้วเนี่ย
เอาพี่น้องกินนี่จะเบิ่งทำนี่ล่ะเอ็มเนี่ยไว้ทำนี่ละก่อน
เราก็เลยค่าหยำ
สวัสดีจ้า